แล้วก็ทรงแนะนำสั่งสอนให้ควบคุมจิตของตัวเอง ให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลคุณงามความดี ตามปกติจิตนี้ถ้าไม่ควบคุมแล้ว มันจะต้อง โอนเอียงไปทางกิเลสตัณหาบาปธรรมนั่นแหละ ทางมันจะน้อมไปสู่ทางบุญทางกุศลนี่ มีน้อยเต็มที ทั้งนี้เพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะว่าใจนี้เมื่อปราศจากการควบคุมแล้ว มันอ่อนแอ มันก็ตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสตัณหานั่นแหละ กิเลสตัณหามันก็ มีอำนาจสามารถฉุดคร่าดวงจิตนี้ ไปตามประสงค์ของมันได้ ความ ความประสงค์ของกิเลสมันจะมีอะไรล่ะ ก็มีแต่ จูงใจของคนผู้ตกอยู่ใต้อำนาจของมัน ไปทำแต่สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นนั่นแหละ ก็เมื่อสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ก็หมายถึงเป็นโทษนั่นเองเนี่ย นั่น นี่ อานุภาพของกิเลสนี่นะ มันเป็นอย่างนั้น ตรงกันข้ามกับอานุภาพของศีลธรรม เมื่อผู้ใด บำเพ็ญศีลธรรมนี้ให้เกิดมีขึ้น ในตนแล้ว ศีลธรรมนี่มีอานุภาพ จูงใจให้ เกิดฉันทะความพอใจในบุญในกุศลเรื่อยไป ไม่ให้เบื่อหน่ายต่อบุญต่อกุศล นี่อานุภาพแห่งบุญ เมื่อมันเกิดขึ้นในใจของใครแล้วเป็นอย่างนั้นแหละ ดังนั้นน่ะนักปราชญ์ทั้งหลาย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น จึงได้แนะนำสั่งสอนให้พุทธบริษัทนั้น ประพฤติกายวาจาใจของตน ให้ตรงตามคำสอนของพระองค์นี้ แล้วรับรองว่าจะต้องพ้นทุกข์ไปโดยลำดับแน่นอน รับรองว่าจะต้องละอาสวะกิเลส ให้น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจนี้ได้จริง